สวัสดีครับทุกคนผมฟิล์มนะครับ วันนี้ผมมาที่ร้านเอาใจสายกินเส้นสุดๆนั่นก็คือร้านกินอูด้งนั่นเองครับ และก่อนที่เราจะเข้าไปในร้านนะครับ ทางด้านหน้าร้านเขาก็มีการปั้นแป้งให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นตู้กระจกใสๆแบบนี้นะครับที่ผมถ่ายให้ดู ซึ่งขอบอกเลยว่าเส้นอูด้งที่เขาทำแต่ละขั้นตอนกว่าจะปั้นแป้งเป็นเส้นให้เราได้กินนะครับขอบอกเลยว่าพิถีพิถันมากๆ และถ้ามีรายการสั่งที่เกี่ยวกับเส้นอูด้งนะครับเขาก็จะปั้นให้ใหม่เลยทันทีนะครับเท่ากับว่าเขาปั้นเส้นใหม่ทุกวันนะครับทุกคนซึ่งเป็นเส้นที่สดมากๆ แล้วก็ใหม่ด้วย ขอบอกเลยว่าใครที่เป็นสายกินเส้นอุด้งนะครับต้องร้านนี้นะครับตอนเข้าไปปุ๊บผมเป็นเจ้าแรกเลย แล้วก็หลังจากที่ผมนั่งปุ๊บสั่งอาหารปุ๊บ คนก็เริ่มมากันเต็มร้านอาหารผมมาถึงไวสุดไง เออเพราะสั่งเป็นเจ้าแรกอาหารจานแรกที่ผมสั่งมานะครับเป็นคัตสึด้งนะครับได้โคตรเยอะแบบจุกอะกิน 2 คนยังจุกอะเมนูที่2นะครับเป็น signature ของร้านนั่นก็คืออูด้ง creamy เมนไทโกะนะครับซึ่งขอบอกเลยว่าอร่อยสุดๆ ทุกคนมาต้องห้ามพลาดเมนูนี้